This is me This is me นี่เลยฉันเห็นแล้วใช่ไหมเป็นตัวฉัน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ท่านขุน
ไผ่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
มีทหาร จากวังหลวง มาฆ่าทุกคน มันบอกว่า เป็นคำสั่ง จากสมเด็จแสนยากร
ไผ่ไผ่ ไผ่
พวกมันส่งทหารมาหวังจะฆ่าข้า แต่ชาวบ้านพวกนี้ต้องมารับกรรมแทน
นี่แสดงว่า สมเด็จแสนยากรมันจับตาดูเราตลอดเวลาเลยเลยนี่ กองกำลังอาสาที่เรามีอยู่ตอนนี้ ขาดทักษะการต่อสู้ เราต้องเร่งฝึกซ้อมเป็นการด่วน
ไม่ใช่แค่กองกำลังอาสา แต่พวกเจ้าทุกคนก็เช่นเดียวกัน จะต้องฝึกยุทธวิธีการรบให้ชำนาญด้วย
ฆ่าด้วยเหรอ ไม่เอาอ่ะ ท่านให้ข้าไปทำอาหารหรือว่าอยู่หน่วยพยาบาลหรือคอยให้ความบันเทิงในกองทัพอะไรแบบนี้ยังดีสักกว่าให้ข้าไปจับดาบจับปืนฆ่าคนแบบนั้นน่ะข้าทำไม่ได้หรอก
เจ้าต้องทำได้ และทุกคนก็ต้องทำได้ด้วย ถ้าพวกเจ้ามีทักษะการต่อสู้กันบ้าง ก็จะได้ไม่ต้องมารอแต่ข้าคนเดียว
ข้าเห็นด้วย อย่างน้อยเราควรมีพื้นฐาน ดีกว่าไม่มีอะไรเลย
อย่างกับผมไงขอรับกับผมเป็นทาสับข้ออยู่หนึ่งทา
กว่าจะเดินเข้าไปสับคอเขาอะโดนเขาฟันคอขาดก่อนมั้ง
ใช่ เจ้าต้องฝึกดาบ ข้าเคยฝึกกับท่านพี่เมื่อนานมาแล้ว อยากจะรื้อฟื้นอยู่เหมือนกัน แค่คิดก็น่าสนุกแล้ว
งั้นพรุ่งนี้ก่อนไก่โห่ ให้พวกเจ้ามาพร้อมที่สนามหน้าวัง เราจะเริ่มจากการฝึกร่างกายให้ทนทาน
โอ้ย
ถวายบังคมพระยะค่ะ หม่อมโกศลขอรับสมเด็จแสนยากรมาขอรับ
มันมากันกี่คน
แค่สองคนขอรับมีสมเด็จกับทหารติดตามอีกหนึ่งนายทหารยามที่กำแพงเมืองแจ้งว่าไม่ได้มีกองกำลังตามมาด้วยขอรับ
แปลก พวกเขาจะมาไม้ไหนกัน ถ้าไม่ได้มาถล่มพวกเรา
ถึงจะมากันแค่สองคน แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้อยู่ดี
ชัยเชษฐ์ เจ้าไปเตรียมตัวให้ดี ข้าว่ามันต้องมาด้วยเรื่องของเจ้าเป็นแน่
สมเด็จแสนยากรเจ้าพระยากลาโหมขอเข้าเฝ้า
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ไม่เจอหน้ากันไม่นานเท่าไหร่ แก่ลงไปโขเลยนะท่านเจ้าคุณสมเด็จ
กระหม่อมได้ข่าวว่าเจ้าคุณสิงห์ก่อการกบฏ ให้นึกเป็นห่วงพระองค์เป็นยิ่งนัก จึงรีบเดินทางเข้าเฝ้าแต่พอได้เห็นพระองค์ทรงอยู่ดีแบบนี้ กระหม่อมก็เบาใจพะยะค่ะ
ท่านนี่ช่างเป็นคนตลกเสียจริง เจ้าคุณสิงห์ก็คนของท่านไม่ใช่หรือ
จริงอยู่ เจ้าคุณสิงห์เคยทำงานกับกระหม่อม แต่การกบฏ ถือเป็นการกระทำส่วนตัวนะพะยะค่ะ
แล้วทหารที่ท่านส่งไปบุกหมู่บ้านตีนเขาล่ะ ท่านจะอธิบายว่าอย่างไร
ข้าได้ข่าวว่าพระองค์จะเสด็จประพาส ก็เลยส่งกำลังทหารไปอารักขาแต่หลังจากนั้นมีอะไรเกิดขึ้นข้าก็ไม่ได้รับรู้ เพราะทหารที่ส่งไปยังไม่กลับวังหลวง กระหม่อมเห็นว่าเป็นเรื่องผิดปกติ มาเข้าเฝ้าเพื่อทูลเชิญฝ่าบาทเสด็จกลับวังหลวงพะยะค่ะ
ท่านปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แค่นี้ก็พ้นผิดฐานกบฏแล้วหรือ ง่ายดีนี่
ฝ่าบาท คนที่พระองค์จะต้องทรงเป็นกังวล ก็คือหม่อมโกศลผู้นี้ กบฏผู้มาในคราบพระเชษฐาผู้แสนดี พระองค์ทรงลืมไปแล้วหรือ ว่าเขาเครียดแค้นพระองค์เพียงใด ที่พระองค์ทรงยึดพระราชบัลลังก์มาจากเขา มันผู้นี้แหละคือกบฏ
ท่านน่ะสิกบฏ ที่ผ่านมาคิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าท่านยุยงปลุกปั่นให้ภายในวังเกิดความระส่ำระสายให้พี่น้องเกลียดกันเองแล้วท่านก็หวังจะยึดอำนาจตอนจบ แต่ข้านี่แหละ จะเป็นคนหยุดวงจรอุบาทนี่เอง
<laughs> เห็นไหมพะยะค่ะ มันยอมรับแล้วว่ามันเป็นกบฏ
พอเสียทีอย่าให้ข้าได้ยินคำคำนี้อีก ข้าได้ยินคำนี้มาทั้งชีวิตจนข้าเบื่อจะตายอยู่แล้ว ใส่ร้ายกันไปใส่ร้ายกันมาด้วยข้อหานี้ทำเหมือนจะเป็นห่วงข้าแต่จริงๆก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้น
ขอพระราชทานอภัยพะยะค่ะ กระหม่อมไม่ได้มีเจตนาจะให้พระองค์ทรงกริ้ว ในแผ่นดินนี้ มิมีผู้ใดจงรักภักดีต่อพระองค์เท่ากับกระหม่อมอีกแล้ว เสด็จกลับวังหลวงพร้อมกับกระหม่อมเถอะพะยะค่ะ ประทับที่นี่มันอันตรายกระหม่อมจะถวายการอารักขาพระองค์เอง
อยากให้ข้ากลับนักใช่ไหม ได้ข้าจะกลับ แต่ข้าจะให้พี่โกศลกลับไปกับข้าด้วย และท่านต้องคืนฐานันดรให้กับพี่ข้า ท่านจะว่าอย่างไร
เห็นจะเป็นการมิบังควรพระเจ้าค่ะ ถ้าทำเช่นนั้นเท่ากับว่าเป็นการขัดพระราชประสงค์ของกษัตริย์องค์กร ซึ่งก็คือพระบิดาของพระองค์เอง ที่ทรงปลดให้หม่อมโกศลกลายเป็นสามัญชนไปแล้ว
ท่านจะเลือกรับใช้กษัตริย์องค์ปัจจุบันหรือกษัตริย์องค์ก่อน ถ้าท่านเลือกองค์ก่อน ข้าจะส่งท่านตามพระองค์ไปประเดี๋ยวนี้
ขอบใจท่านเจ้าคุณสมเด็จมากที่เป็นห่วงข้า แต่ข้าอยู่ที่นี่กับท่านพี่ สบายดี ถ้าท่านหมดธุระแล้วเชิญกลับไปได้แล้ว
กลับถึงวังหลวงเมื่อใด ลั่นกองรบทันที
ครับ คราวนี้พวกเจ้าต้องฝึกการต่อสู้อย่างจริงจังกันได้แล้ว พอให้สมเด็จมันคงยกทัพมาในไม่ช้านี้
เริ่มจากเจดเธอเป็นแท้งฝ่าบาทเป็น mage นะเพคะ โกศลเป็น assassin บรรจงเป็น carry
This is me This is me นี่แหละฉันเห็นแล้วใช่ไหมเป็น